สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดหุ้นจีนกันต่อนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราทำการวิเคราะห์กันก่อนที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะเปิดทำการนะในช่วงที่จุดช่วง Golden Week ไปนะแต่คือพอหลังจากที่มีการเปิด ทำการอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนทีเดียวนะก็คือดัชนีฮั่งเส็งนี่คือลงหนักมากนะแล้วก็ ดัชนีตลาดหุ้นจีนของ Mainland เนี่ยก็มีการบวกแรงในช่วงแรกแล้วก็มีการลดช่วงบวกลงแล้วก็ ล่าสุดเลยเนี่ยหลังจากที่มีการออกนโยบายทางการเงินออกมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการลดพวก reserve ของธนาคารต่างๆนะครับแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยลงนะล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลจีนนะก็มีนโยบายใหม่ที่ออกมาอีกแล้วก็คือเรื่องของนโยบายทางการคลังนะแต่ว่าเหมือนตลาดเนี่ยจะยังไม่ได้ตอบรับในเชิงบวกสักเท่าไหร่นั่นก็คือเหมือนตลาดเนี่ยคาดหวังนะครับว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขออกมาที่ว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับที่จะเข้ามาเนี่ยแต่ว่าเหมือนรัฐบาลจีนเนี่ยจะประกาศแค่ว่าจะใช้พวกนโยบายในการขาดดุลนะก็คือจะเพิ่มการลงทุน ในส่วนของการคลังนั่นเองนะครับว่า ณตอนนี้เนี่ยตลาดก็คือมีข่าวดีแต่ว่ายังไม่สุดนะยังไม่สุดนะที่จะทำให้ตลาดเนี่ยขึ้นไปแรงๆได้นะแต่ว่าในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังคิดว่า ช่วงเวลาเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับที่จะเริ่มต้นเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะถ้าเกิดเราไปดูใน ไซเคิลของหุ้นจีนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเนี้ยอาจจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะเราไปดูที่ตลาดหุ้นจีนของ Mainland กันอันนี้ก็จะเป็นดัชนี Shanghai Composite นะก็คือมัน หุ้นจีนเนี่ยต้องบอกว่ามันมี index ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น MSCI All China หรือว่าจะเป็น พวก CSI 300 อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาตลาดหุ้นจีนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่นะไม่รวมฮ่องกงนะ เอาแบบทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือไปดูที่ Shanghai Composite ได้นะก็คือเวลาที่มีการ search ใน TradingView ก็พิมพ์ไปเลยครับ0 5ตัวแล้วก็1นะครับก็จะเป็นภาพรวมของหุ้นจีนนะครับที่อยู่ใน Mainland ก็จะไม่รวมในตลาดเซินเจิ้นนะฮะก็คือมันอาจจะเป็นหุ้นขนาดเล็กเกินไปนะก็ขอโฟกัสที่หุ้นขนาด ที่อยู่ในหุ้นขนาดใหญ่นะครับในดัชนี เซี่ยงไฮ้เลยแล้วกันนะก็ถ้าเราไปดูอดีตที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้คือหุ้นจีนแบบ โชติช่วงชัชวาลมากๆคือมันเป็นช่วงที่เหมือนจีนเขาพยายามที่จะประกาศความยิ่งใหญ่อะนะแล้วก็ มีธีมของโอลิมปิกเนี่ยเหมือนเป็นหมุดหมายอยู่ก็คือเหมือนจีนจะโชว์ว่าเขาเป็นมหาอำนาจอะนะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นคือเขาก็โตมาเรื่อยๆเป็นหลัก10หลักอยู่แล้ว เลข2หลักอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ช่วงก่อนใกล้โอลิมปิกเนี่ย สภาพคล่องทั่วโลกมันก็เยอะด้วยนะแล้วก็จีนก็ พยายามที่จะประกาศ ศักยภาพของตัวเองอะแสนยานุภาพอะไรพวกนี้ครับก็หุ้นจีนขึ้นแรงมากนะครับถ้าเราไปดูผลตอบแทนถ้าดูตั้งแต่แบบจุดต่ำสุดนะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมันขึ้นเกือบ 500% น่ะนี่คือยุคโชติช่วงของหุ้นจีนเลยแต่ว่าพอหลังจากที่ จุดสูงสุดตรงนี้ก็หุ้นจีนก็ลงหนักมากคือมันเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงที่เรียกว่าคนติดหุ้นจีนช่วงนี้กันเยอะมากนะคือคิดว่าหุ้นจีนจะไปต่อแบบยาวๆนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ก็คือมันอาจจะไปเจอช่วง financial crisis นั่นแหละนะฮะก็เลยแบบปรับตัวลงมานะฮะก็ช่วงนี้ก็มีการฟื้นตัวแล้วนะครับจากพวกตอนนั้นเป็นวิกฤต subprime แต่ว่าก็ยังลงต่อนะฮะ คือช่วงนี้มันมีเศรษฐกิจโลกแล้วก็การเงินโลกมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มาขึ้นอีกทีเนี่ยก็คือช่วงปี 2014 นะครับ นี่ก็ขึ้นไปเป็น 100% เหมือนกันนะฮะลองดู 150% นะครับจากตรงนี้นะขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ลงมา แบบเร็วมากเลยครับ เคยสังเกตนะว่าคือหุ้นจีนเนี่ยมันจะเป็นช่วงถ้าเกิดดีจะดีสุดๆนะดีใจหายแต่เวลาลงก็ลงใจหายเหมือนกันนะครับ คืออารมณ์พฤติกรรมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับคริปโตเลยคือขึ้นแรงลงแรงนะครับสำหรับตลาดหุ้นจีนนะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเขาจะแบบค่อนข้าง เรียกว่าโตเสถียรแล้วแต่ว่าแบบตลาดหุ้นเขาเนี่ยยังเป็นรอบๆอยู่นะและ รอบนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนเอาจริงก็ยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับในเชิงโครงสร้างก็คือ คนเริ่มเกิดน้อยลงนะครับประชากรสูงอายุขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประเทศอื่นนะที่เป็นเศรษฐกิจดาวรุ่งเกิดขึ้นก็คืออินเดียแล้วก็อาจจะเป็นตัวเปรียบเทียบได้แต่ว่าคือยังไงจีนเขาก็โตแหละแต่ว่าถ้าถามว่า ช่วงที่ดีที่สุดของจีนเนี่ยก็บางทีอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะ ถ้าเราดูพฤติกรรมของตลาดหุ้นจีนอันนี้เป็นกราฟ week นะครับจะได้เห็นในภาพใหญ่เป็นกราฟ week ก็จะคาดการณ์นะครับว่ารอบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้อีกครั้งก็ได้นะคราวนี้ ตลาดหุ้นจีนเนี่ย พอหลังจากลงมาจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ลงมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2016 นะฮะ ประมาณ 8 ปีอะนะฮะที่ ดัชนีค่อนข้างจะเป็น sideway ในกรอบที่ใหญ่มากคือก็ จะมีบางช่วงครับที่เป็นขาขึ้นนะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันก็ อยู่ในกรอบ sideway แบบนี้นะครับ ดัชนีเคลื่อนไหวก็อยู่ประมาณ 40% นะก็ถือว่าเยอะแหละนะไม่เหมือนไทยคือ ตลาดหุ้นไทยใน sideway เนี่ยคือบวกลบแค่ 10-20% นะแต่นี่ก็กรอบกว้างนะแต่ว่า มันไม่ได้เป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวนะ ที่หลายๆคนเขาคาดหวังไว้อะไรเงี้ยแล้วก็นับตั้งแต่ปี 2021 เนี่ย ก็คือหุ้นจริงๆอ่ะเป็นขาลงตลอดนะ ถ้าดูจากทฤษฎีดาวนี่คือหุ้นมันลงมาตลอดนะแล้วก็นี่คือก่อนหน้านี้ไม่นานนะเพิ่งจะลงมา test low เลยแล้วก็มีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาอย่างที่เราได้รู้กันนะครับมันก็เลย ชูตขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ ไปติดแนวต้านตรงนี้ครับ 3,700 จุด ตรงนี้นะแล้วก็มีการย่อลงมานะครับการย่อลงมานี่น่าสนใจนะเพราะว่าคือเขาย่อลงมาเนี่ยสัปดาห์เดียวคือย่อลงมาแบบ อยู่ตรงแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย200สัปดาห์ก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะที่ถ้าเกิดกลับมายืนตรงนี้ได้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่โมเมนตัมเนี่ยมันก็จะไปต่อได้นะเพราะนั้น ถ้าเกิดเราเอาดัชนีเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นตัวตั้งเนี่ย ตรงแถวๆ 3,160 จุดตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดที่ผมคิดว่า น่าจะเข้าไปสะสมได้พูดง่ายๆครับว่าช่วงเวลานี้เนี่ย น่าจะเข้าไปเก็บสะสมหุ้นจีนนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าเกิดเขา พุ่งไปอีกเนี่ยก็คือหุ้นจีนเห็นไหมครับว่าเวลาเขาพุ่งเขาพุ่งไม่รอเลยเนี่ย แล้วเราไปไล่ราคาตอนที่มันเบรกไปแล้วเนี่ย คือมันอาจจะไม่ทันแล้ว upside เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสมมุตินะครับว่า เราซื้อตรงนี้เลยนะแล้วขึ้นไปเป็น100สัก 100% คือบวก 100% แล้วกันนะคือ เอาแค่ high เดิมแล้วกันเอาแค่ high เดิมนะไม่ต้องไกลมากคือมันก็60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ถ้าเราไปซื้อตอน ที่เขา break out ไปแล้วเนี่ย upside ยิ่งน้อยไปอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าจะสะสมนะครับสะสมตรงนี้แถวๆนี้เลยน่าจะเป็นช่วงที่ ดีมากกว่านะเพราะว่า มันเหมือนกับ หุ้นบางตัวเนี่ยมันกำลังเป็นคือมันก็เป็นขาขึ้นแหละแล้วก็มีการย่อลงมาแล้วคือการย่อลงมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ทำให้ทรงของการฟื้นตัวเนี่ยมันเสียไปแล้วหลายๆตัวที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่า ติดปลายนวมไว้สักหน่อยนะสำหรับคนที่อยากจะลองหุ้นจีนแล้วก็ลองดูว่า ไซเคิล รอบนี้เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะแต่ถ้า เขาไม่ไปจริงเนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะเจ็บตัวไม่มากนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะไปดู ฮั่งเส็งกันบ้างนะครับ ฮั่งเส็งก็เหมือนกันก็คือตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยเขาก็เป็นขาลงมาตลอดอันนี้คือล่าสุดเนี่ย ก็คือ เริ่มจะเบรก ตั้งแต่กลางปีนี้แล้วก็ย่อลงมาเนอะนะฮะแล้วก็ พุ่งไปต่อเลยนะครับคราวนี้ความน่าสนใจนะครับก็คือมัน Golden Cross มันเกิดขึ้นแล้วแหละนะก็คือเส้น EMA 100 ตัด 200 วันขึ้นอันนี้เป็นกราฟ Day นะครับ มันก็เป็นโอกาสกลับตัวที่เป็นภาพใหญ่นะแล้วก็การย่อลงมาตรงนี้ของฮั่งเส็งนะครับ โดยที่ หลังจากที่เขาผ่านแนวต้านตรง แถวๆ 19,600 ตรงนี้ขึ้นไปก็ ย่อมาตรงนี้นะครับผม ก็ดูเป็นจุดไว้แล้วกันครับว่าถ้าตรงนี้ไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดนะผมว่าทรงกำลังสวยเลยที่เป็นการย่อลงมานะครับแล้วก็จะไปต่อนะฮะ คือถ้าเกิดมีการหลุดลงมาเนี่ยจุดที่เข้าไปรับก็ตรงแถวๆ 18,000 อีกสักรอบหนึ่ง นะครับ แต่ถ้า เอาไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องถอยก่อนนะคือทรงอาจจะเสียนะฮะแต่ถ้ามองว่าถ้าเกิดรอบนี้เนี่ย จีนเขาเอาจริงแล้วก็ต้องการจะฟื้นเศรษฐกิจจริงก็อาจจะเป็นไซเคิลที่เราสามารถที่จะ เข้าไปลงทุนได้นะครับอันนี้ก็ เป็นแนวโน้มทางกราฟนะครับบวกกับเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆนะครับทั้ง หุ้นจีนที่อยู่ใน Mainland นะครับแล้วก็ดัชนีฮั่งเส็งด้วยต่อไปเรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้างนะครับว่าแล้วถ้าเกิดหุ้นจีนยังน่าสนใจเนี่ยแล้วตัวไหนนะครับที่เราน่าจะ เข้าไปสะสมดูนะก็ ไปดูที่กลุ่มแรกกันก่อนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม ADR แล้วกันก็คือเป็นหุ้นจีนนะคือไม่ว่าจะอยู่ใน mainland อยู่ในฮ่องกงแต่ว่าเขาซื้อขายในตลาดหุ้นอเมริกาผมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ซื้อง่ายนะเพราะว่ามันจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับที่ หลายคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วแล้วก็สำหรับคนที่เงินไม่เยอะเนี่ยสามารถซื้อได้เป็นลักษณะของ fractional stock ได้ก็คือซื้อตัวเศษหุ้นได้นะครับ สำหรับหุ้น ADR เนี่ยเรามาดูสถิติกันนะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ หุ้นขึ้นแรงๆเนี่ยตัวไหนบ้างที่โดดเด่นนะก็ขึ้นแรงสุดเนี่ยก็คือ KE Holding อันนี้เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่เหมือนกันนะเพราะนั้นใครที่ต้องการจะเหมือนกับเบสกับการฟื้นตัวของภาคอสังหาเนี่ยKE Holding นะก็สัญลักษณ์ BEKE นะในตลาดอเมริกาเนี่ยก็เข้าไป ลองดูได้นะฮะBilibili เนี่ยก็อันนี้ก็ขึ้นแรงอันนี้เป็นหุ้น tech แล้วกันนะก็คือ ลักษณะธุรกิจเขาก็คือเป็นเหมือนช่อง YouTube อะนะแต่ในเมืองจีนเนี่ยเขาจะปิดกั้น YouTube นะเพราะนั้นคือเขาก็จะใช้ตัว Bilibili กันนะก็เป็นหุ้นในกลุ่มโซเชียลมีเดียนะก็อันนี้ก็ขึ้นแรงนะครับJD.com ก็เป็นค้าปลีกก็อันนี้ก็เป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้วนะรู้จักกันดีนะครับ ผินตัวตัวนะก็ตอนนี้ก็กำลังดังอยู่เหมือนกันนะสำหรับหุ้น บริษัท Temu นะครับก็สำหรับผินตัวตัวก็ แนวโน้ม ก็โอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกันก็เป็น เรียกว่าเป็น หุ้นที่น่าสนใจในช่วงนี้นะนะฮะก็ <coughs> Li Auto นะก็อันนี้เป็นกลุ่มรถไฟฟ้าจีนนะกลุ่มรถไฟฟ้านี่อาจจะต้องแบบ วิเคราะห์กันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นหุ้น tech ที่กำลังมีประเด็นอยู่นะคือมัน หุ้นรถไฟฟ้าจีนมันกำลังมีปัญหาอยู่แหละนะฮะก็อาจจะต้องวิเคราะห์แยกกันไปนะครับส่วนตัวเนี่ย ถ้าจะลงทุนใน หุ้นรถยนต์ไฟฟ้าจีนเนี่ยลองไปที่เบอร์หนึ่งอย่าง BYD ดูก่อนแล้วกันนะครับ อีกตัวก็จะเป็นTrip.com นะฮะ ก็อันนี้ฟื้นตัวกับภาคการท่องเที่ยวนะก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยำไชน่านะครับก็เป็นบริษัทที่ บริหารร้าน KFC แล้วก็มีแฟรนไชส์อีก 2-3 ตัวแต่เด่นๆหลักๆเขาจะบริหารร้าน KFC ซึ่งก็ขายดีค่อนข้างมากแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นบริษัทที่จะอ้างอิงกับการเติบโตของการบริโภคอะ ยำไชน่าสำหรับคนที่ชอบ Real Sector นะแล้วก็Trip.com นะKE Holding ที่เป็นลักษณะของ Real Sector เนี่ยก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับที่สามารถจะเข้าไปลงทุนได้นะครับถ้าจะเป็น Tech อื่นๆอย่าง NetEase นะก็อันนี้เป็นเกมนะเป็นบริษัทเกม Alibaba แล้วก็ไป่ตู่เนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างจะ สนใจอย่างมากเพราะว่าคือมันเป็นหุ้นใหญ่นะแล้วก็จริงๆเขามีศักยภาพในการเติบโตโดยเฉพาะเรื่องของ AI นะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยยังถือว่าขึ้นไม่เยอะมากนะสำหรับ2ตัวนี้นะ Alibaba ไป่ตู่ผู้นำAlibaba เป็นผู้นำ e-commerce ไป่ตู่เนี่ยเขาก็ทำ tech อย่างอื่นแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ไป่ตู่ก็กำลังมารุกที่เรื่องของ รถขับเคลื่อนอัตโนมัติ น่าจะเป็นปัจจัยนะที่ ทำให้หุ้นได้รับความสนใจนะส่วน NIO เนี่ย ก็เป็นหุ้นรถไฟฟ้านะแต่ว่าตัวพื้นฐานเขายังไม่ได้แข็งแกร่งมากอาจจะต้องดูเป็นเคสๆไป อันนี้ก็จะเป็นหุ้นจีนนะครับที่ อยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาหรือว่า ADR นะที่ก็สามารถที่จะลงทุนได้ง่ายๆต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูMarket Cap ของหุ้นจีนกันบ้างนะก็ในเว็บไซต์นี้ก็จะรวมหุ้นในฮ่องกงไปด้วยนะก็มาดูกันว่าแล้วหุ้นตัวไหนที่มา Market Cap เนี่ย ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้นะก็ แนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปศึกษาหุ้นจีนแบบผู้บริษัทเล็กมากๆเนี่ยนะครับ แบบเข้าไปดูแบบเจาะลึกเนี่ยจริงๆลงทุนหุ้นขนาดใหญ่ผมว่าก็เพียงพอแหละเพราะว่าเหมือน เรียกว่า upside downside เขาก็ลงมาเยอะแล้วอะนะเพราะฉะนั้น upside เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้อีกค่อนข้างมากนะไม่จำเป็นต้องลงทุนในหุ้นขนาดเล็กมากก็ได้นะก็ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกธนาคารเนี่ยมันอาจจะ upside มันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไรนะเราไปดูตัวที่ มีความน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีดีกว่าอย่างเช่นTencent อย่างเงี้ยนะครับ Tencent ก็ ตอนนี้คือ Market Cap เขานี่คืออันดับ1แล้วนะครับผมใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าธนาคารอีกนะครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงว่าหุ้นใน Mainland นะครับ เหมือนว่าทำธุรกิจอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็จดทะเบียนอยู่ใน Mainland อย่างเดียวด้วยนะคือไม่ได้อยู่ในฮ่องกงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในอเมริกาด้วยเนี่ย ตัวหนึ่งเลยที่ เป็นหุ้นขนาดใหญ่ก็คืออันเนี้ยหุ้นเหมาไถนะก็อันนี้ก็เป็นหุ้นสุรานั่นเองนะอันนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ ดื่มสุรานะแต่ว่าถ้าเกิดในพูดถึงเชิงการลงทุนเนี่ยหุ้นของเหมาไถนี่ก็คือเป็นเบอร์ต้นๆนะครับที่อยู่ใน ตลาดหุ้นจีน Mainland นะถ้าเกิดใครที่จะลองดูที่เป็นหุ้นจีนจริงๆเลยนะอยู่ในตลาดจีนจริงๆนะเหมาไถเนี่ยก็เรียกว่าอัตราการเติบโตเขาเนี่ยก็มีได้อยู่เรื่อยๆอีกตัวหนึ่งอะที่น่าสนใจก็คือหุ้นอย่าง CATL นะอันนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์นะ พูดง่ายๆว่าตอนนี้คือทำพวกแบตรถยนต์เนี่ยป้อนให้กับพวก รถยนต์ไฟฟ้าของค่ายจีนทั้งหลายแล้วก็ ทำพวกแบตเตอรี่เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นด้วยก็คือเป็นหุ้นที่จะมาพวกธีมพวก Green Energy อะซึ่งมันก็ตรงกับที่รัฐบาลจีนเนี่ยพยายามที่จะส่งเสริมนะครับสำหรับหุ้น CATL เนี่ยอยู่ในหุ้นเรียกว่าอยู่ใน ตลาดหุ้นจีนน่ะโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือไม่มีซื้อขายในฮ่องกงนะสำหรับ ใครที่จะลงทุนเนี่ยต้อง ลงทุนตลาดหุ้นจีนโดยตรงนะก็ ถ้าจะดูว่าหุ้นในจีน Mainland เนี่ยก็จะมี CATL นี่แหละแล้วก็เหมาไถนะที่ก็ ถ้าจะสนใจลงทุนนะผมว่าน่าจะเป็น2ตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่มีความเข้มแข็งนะครับรายได้เติบโตต่อเนื่องแต่ถ้าสำหรับอันนี้เราพูดถึงหุ้นฮ่องกงกันบ้างนะครับก็คือหุ้นฮ่องกงเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนั่นก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจแล้วก็มีรายได้หลักเนี่ยอยู่ในฮ่องกงเลยเป็นหลักก็จะไม่เกี่ยวกับจีนแผ่นดินใหญ่นะกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นหุ้นจีนนี่แหละแต่ว่าหุ้นที่ เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจในจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ฮ่องกงแล้วก็ list ในฮ่องกงนะแต่เป็นหุ้นที่จะไม่มี ADR นะพูดง่ายๆว่าจะไม่ได้อยู่ในตลาดอเมริกาเพราะนั่นคือต้องซื้อในตลาดฮ่องกงนะฮะสำหรับ ตัวหุ้นที่อยู่ในตลาดฮ่องกงที่น่าสนใจเนี่ยส่วนตัวก็จะมองเป็นเรื่องของเสี่ยวมี่นะก็เสี่ยวมี่เนี่ย รู้จะเขาพูดว่าเป็น Apple เมืองจีนนะเพราะว่าทำธุรกิจคล้ายกับ Apple มาก็คือมีผู้ฮาร์ดแวร์มือถือแล้วก็ล่าสุดก็ไปทำรถยนต์ EV แล้วจริงๆแล้วเขาถูกจัดเสี่ยวมี่เนี่ยถูกจัดเป็นในกลุ่มของทำพวก Internet of Things นะเขาไม่ได้ทำพวก gadget นะก็คือ เป็น Product ที่มีความอัจฉริยะอยู่ในตัวนะ ทำบ้านทำรถทำอะไรได้หมดเลยนะเสี่ยวมี่ก็เป็นหุ้น tech ที่ตอนนี้ก็สามารถมีโอกาสเติบโตสูงแหละแล้วก็Tencent นะครับ Tencent เนี่ยอยู่ในฮ่องกงนะฮะ แต่ไม่อยู่ในจีนนะครับ Tencent นี่ก็อันนี้ Market Cap เขาก็อันดับ1นะ สำหรับในตลาดฮ่องกงก็จะมีอีกตัวถ้าเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เบอร์หนึ่งตอนนี้ก็คือ BYD BYD อยู่ในตลาดฮ่องกงนะอาจจะยังไม่ได้ไปจดในอเมริกาแล้วถ้าจะลงทุนนะฮะกับหุ้นรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ย BYD ก็เป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งที่ก็น่าจะสนใจนะ ถ้าจะลงทุนผมว่าลองดูหุ้นที่เป็นเบอร์หนึ่งไปเลยนะ แล้วก็จะมีอีก หุ้นฮ่องกงนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นผิงอันอินชูรันนะก็เป็นธุรกิจการเงินนะสำหรับหุ้นผิงอันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวเด่นนะครับในตลาดฮ่องกงอยู่แล้วแล้วก็ ทำธุรกิจประกันเนี่ยคือทั้งในฮ่องกงแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่แหละแต่ตัวหุ้นเขาเนี่ยจะอยู่ที่ฮ่องกงนะจะไม่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็น SMIC หรือว่าผู้ที่ผลิตชิปนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะ เป็น ธุรกิจที่รัฐบาลจีนเนี่ยเขากำลังสนับสนุนนะเพราะว่าตอนนี้คือมันมีการปิดกั้นทางด้านเทคโนโลยีจากอเมริกาก็คือจะไม่ให้บริษัทจีนเนี่ยไปใช้บริการนะฮะพวกบริษัทผลิตชิปจากอเมริกาเพราะฉะนั้น เขาจะมีการผลักดันบริษัททางด้านชิปแล้วก็พวกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยที่อยู่ในจีนเองนะเพราะฉะนั้น หุ้นที่น่าสนใจก็จะเป็น SMIC นะก็อันนี้จะเป็น บริษัทที่ผลิตชิปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับตัวอย่างของทั้งหุ้นที่อยู่ใน Mainland นะแล้วก็หุ้นที่อยู่ในตลาดฮ่องกง มาสรุปคลิปนี้กันนะผมคิดว่าก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะที่จะเริ่มต้นเข้าไปในตลาดหุ้นจีนนะครับด้วยการที่วัฏจักรของตลาดหุ้นจีนเนี่ย เวลาที่เขาขึ้นนี่ก็จะขึ้นค่อนข้างแรงมากแล้วก็ใครที่ไปรอซื้อทีหลังเนี่ยก็อาจจะพลาดเข้าไปติดดอยได้นะช่วงนี้เนี่ยลองดูหุ้นที่มีโอกาสที่จะเติบโตสูงนะแล้วก็ลองวิเคราะห์ทางกราฟเทคนิคประกอบกันไปด้วยนะครับ คิดว่าหุ้นจีนน่าจะมีอนาคตอยู่นะครับจากนโยบายของรัฐบาลเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการปล่อยออกมาเป็นระลอกแหละเพราะว่าเขาต้องการจะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวหลังจากที่มันค่อนข้างซึมนะมาตั้งแต่การเกิดโควิดคือหลายปีไปแล้วคือยังไม่ฟื้นเลยผมคิดว่า เนี่ยจะเป็นโอกาสนะที่รัฐบาลจีนจะกระตุ้นครั้งใหญ่นะเพื่อ ที่จะทำให้จีนกลับมาเศรษฐกิจเติบโตอีกครั้งนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบริษัทเทคของจีนเนี่ยมีโอกาสที่จะโตได้อีกเยอะนะเพราะว่า หลายๆบริษัทก็คือมีความชำนาญในเรื่องของ AI แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะธีมของ รถยนต์ที่ขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น story นะครับที่ทำให้หุ้นจีนเนี่ยมีเป็นขาขึ้นในครั้งใหญ่ในครั้งที่3นะซึ่งโอกาสนี้มันไม่ได้ มีมาบ่อยๆนะสังเกตนะว่าเวลาที่ หุ้นจีนหมดการเป็นขาขึ้นแล้วก็กลายเป็นขาลงมันก็ลงยาวไปเลยช่วงนี้เนี่ยก็ลองโฟกัสหุ้นจีนให้เยอะๆแล้วกันนะครับตามที่ได้เล่ากล่าวไปแล้วแต่ว่าก็สิ่งที่พูดคุยไปเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ถือว่าเป็นคำแนะนำในการลงทุนนะก็ลองไปพิจารณาประกอบกันหลายๆด้านนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกด Subscribe นะครับที่ช่อง YouTube ของ Ricco ได้นะฮะแล้วก็ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับถ้าต้องการที่แบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับสำหรับ คอนเทนต์นี้นะก็เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราพบกันในเนื้อหาต่อไปแล้วกันนะก็จะมาอัปเดตหุ้นจีนอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็หุ้นอเมริกาเองเนี่ยก็จะมีการประกาศงบของไตรมาส 3 ไปแล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องติดตามกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ